ได้เวลาแล้วค่ะ จะพา ทำ ปลาตะเพียนนำโชค วันนี้เป็นวันดีโชคดีแต่เช้าเลย จะพาทำปลาตะเพียนนำโชค พร้อมแล้วมาเลยค่ะ วันหยุดค่ะวันนี้ ได้สองแล้วนะคะ อันนี้ ม้วนที่หนึ่ง คล้องแบบนี้ค่ะ พับครึ่ง สอดเข้าไปแล้วก็ ครอบกลับ อืม สวม ห่วงที่หนึ่ง ขั้นตอนต่อไปหนึ่งสองเอาที่อยู่ข้างล่าง ตรงนี้ค่ะ ประคองไว้หน่อยนะคะ ดึงค่ะ ดึงให้ตึง แล้วม้วน พลิกกลับค่ะ พลิกกลับมาติ นี้พลิกกลับแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ข้างด้านขวา สอดเข้าไปในห่วงที่ว่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึง ประคองให้เขา เป็นขึ้นรูปเป็น เราก็จะได้เป็น ปลา เป็นปลาตัวน้อยแล้วนะคะ นี่ไง เห็นไหมคะ เดี๋ยวขยับนิดนึง ขยับขยับให้เขาเข้าที่เข้าทาง ในนิดนึงค่ะ อ่า ขั้นตอนต่อไปค่ะ คลีบข้างบนกับคลีบข้างล่างนะคะ คุณครูเพิ่งจะเรียกมี อันนี้คลีบข้างบน อันนี้คลีบข้างล่าง อันนี้คือหาง หางของปลาตัวน้อยค่ะ อ่ะทีนี้คลีบข้างล่าง ตัวนี้นะคะ ม้วน อ้อมมาด้านหลังของหางค่ะ คลีบข้างบน ที่อยู่ข้างบนนะคะ พับกลับมาแบบนี้ค่ะ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ในลักษณะแบบนี้แล้ว ก็จะเป็นข้างบนสองข้างล่างสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่สอง พับลงมาค่ะ พับลงมา ข้างตรงที่อยู่ ตรงหางตรงนี้จะมีข้างบนข้างล่าง เอาตัวข้างล่างนะคะ อันนี้ค่ะ ชิ้นข้างล่าง สอดเข้ามาในตรงนี้ พยายาม ดันให้เขาขึ้นมานะคะ นี่ แล้วก็ดึงค่ะ ดึง ดึงให้ ตึงๆหน่อยนะคะ ต่อไป พลิก เวลาที่พลิกคุณครูจะพลิกเข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะ ก็จะมีในลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่ะ เห็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ พับลงมาค่ะตัวนี้ ข้างบนจะมีตัวชี้อยู่แค่อันเดียวพับลงมาค่ะ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านขวา ก็จะมีอันเดียวนี่แหละค่ะ สอดเข้ามาตรงนี้ พยายามดึง แล้วก็ดันเข้าขึ้นมา เนี่ยนะคะ พยายามทำให้เขาดันขึ้นมาให้ได้ จะได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ พลิกกลับ ทีนี้พลิกจากขวาไปซ้ายจากซ้ายไปขวา นี่อยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างของ ปลาแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไป ขอสองชิ้นค่ะ เพื่อที่ เราจะได้ทำหางของเขา แบบนี้ค่ะหาง เห็นตรงมุมนี้ไหมคะ ตรงหางตรงนี้ค่ะ สอดลงไปเลย สอดลงมาแล้วก็ คลีบข้างล่าง แบบนี้นะคะทำขึ้นมาแล้วเราก็จะเอาเข้าไปในท้องของเขา ดันปลายเข้าไปในท้องของเขาค่ะ ให้ให้แน่นเลยนะคะ เพื่อที่จะกันหลุด เอาต่อไปพลิกค่ะ พลิกเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะพลิกกลับมาอ่ะสอดเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ ดันเข้าไปในท้องของปลานะคะ ดันเข้าไปในท้องของปลา ปับนี่จะได้ในลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนต่อไป ตัดค่ะ อืม ตัดครีบของเขา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลาตะเพียนนำโชคค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ปลาตะเพียนนำโชคนะคะ ง่ายๆค่ะ ลอยละล่องไปละล่องมา ปลาตะเพียนนำโชค โอเคเรียบร้อยค่ะ